คิวแรกโอ้โห หนักหน่วงมากถามพี่ออสแบบว่า หนักหน่วงสำหรับตัวเองมากตอนนั้นแบบรู้สึกกดดันมากๆครับผมแล้วหลังจากคิวนั้นเราก็พยายาม
เออ
หาตัวละครหรือว่า ลดความกดดันในตัวเองแล้วก็พยายามทำให้เต็มที่แล้วก็ปรับตัวให้เต็มที่ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกัน
นี่หวังว่าจะชื่นชอบนะครับ แน่นอนฮะว่าทั้งสองท่านเนี่ยนอกจากร่วมแสดงแล้ว ยังมีการร่วมสร้างผลงานอีกในด้านอื่นๆอีกถูกไหมครับ ร่วมทำอะไรกับภาพยนตร์ดับแสงระวีครับ ขอสอบถามเลยอยากรู้
ใช่ครับพี่ออส <laughs> มี โอ เอส ที ของดับแสงระวีครับผม ซึ่งหลักๆหนูจะเป็นคนร้อง
เราลองด้วยกันครับ
เฮียจะเป็นแดนเซอร์
เอาจริงป่ะครับเนี่ย
เพลง แนวเพลงมันไม่น่าจะ dance ได้นะเฮีย
พูดเล่นครับพูดเล่นแต่เพลงแต่เพลงเพอมากเพอมากครับผม
เป็นเพลงแนวไหนฮะ แบบพอเอางี้ดีกว่าผมว่า ถ้าบอกแนวก็จะนึกภาพไม่ออก ร้องสักนิดได้ไหม สักนิดอะ ได้ไหม
ดับ
เอ่ออะไรนะฮะน้อยไปไหมฮะนั้น ดับเลยนะฮะน้อยไปเลยนะฮะ
ยังไม่ได้ร้องเลย
เอา น้อยไป นิดไปหน่อยนิดหน่อย
ขอนิดนึงจริงนะฮะ
เป็น เป็นเพลงเนื่องจากแบบในภาพยนตร์เป็นพีเรียดใช่ไหมฮะก็จะมีความพีเรียดครับผม
อืม
ใช่
อืม
อ่ะ หืมอ๋อสะกิดให้หนูร้องโอเคครับ เดี๋ยวร้อง spoil ให้ฟังนิดนึงละกันครับ
ดีเลยครับ
เอาเอาจะร้องแค่สองประโยคครับ หนูประโยคนึงเฮียประโยคนึงละกัน
อ่า เอาเลยครับ เดี๋ยวผมนับให้แล้วกันนะ สาม สอง
แป๊บแป๊บหนึ่งครับ
จ้าจ้าจ้า เอาเตรียมก่อน เตรียมก่อน
โอเคครับ
พร้อมนะฮะ
เพลงนี้ไม่ค่อยได้ซ้อมไงก็เลยแบบว่า
เอา
ขอแบบโอเคหนูพร้อมแล้วครับ
ตี
โอเคครับ
มา พร้อมนะครับ สาม สอง หนึ่ง มา
รักที่ฉันมอบให้เธอทั้งใจ จะอยู่ไปจนนิรันดร์
ดังแสงระวีที่ไม่มีวัน จางลง
โอ้โห
ของจริงเพราะกว่านี้ครับ
อ้าวของ <laughs> อันนี้เพราะแล้วครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องรอฟังของจริงเลย ฟังตอนนี้ก็เพราะ เออ อยากทราบว่าจะปล่อยออกมาให้เราได้รับฟังกันเมื่อไหร่ครับ
ครับ
จริงๆเร็วๆนี้แหละครับ ใช่เพราะว่า อยากปล่อยให้ทุกคนฟังแล้วครับ เพราะว่าอีกไม่นานเดี๋ยวภาพยนตร์ก็จะออนแล้ว อยากจะให้ทุกคนฟังเพลงเพราะๆรอไปก่อนครับ
อืม นี่อ้าวได้รับชมแน่นอนนะครับผม
ใช่
รวมถึงอีกหนึ่งตัวละครสำคัญ นั่นก็คือกันนิกานั่นเอง ซึ่งพี่ออสได้บอก